ครับสวัสดีครับผมใบหม่อนสันติภาพก่อยุทธนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาร่วมกับ Facebook เสิร์ฟชงฟาดนะครับในช่วง M Sport ฟันธงของการแข่งขันตะกร้อไทยแลนด์ลีกครั้งที่ 12 ซึ่งก็มีทีมตัวแทนจากจังหวัดต่างๆเข้าร่วมแข่งขัน 10 ทีมด้วยกันนะครับซึ่งถือว่าการดำเนินการเรื่องการแข่งขันกีฬาตะกร้อไทยนะได้เดินทางมาถูกแล้วเพราะว่าประเทศไทยเราได้พัฒนาตะกร้อทำให้เราสามารถครองแชมป์มาหลายปีติดต่อกัน ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ในวงการนะฮะและก็ผู้สนับสนุนทุกท่านนะรวมทั้งตัวนักกีฬาด้วยนะที่ได้ร่วมกันพัฒนาวงการตะกร้อไทยทีนี้เรามาว่าถึงคู่แข่งขันในสัปดาห์แรกของปีนี้คือวันที่ 27 เมษายนนะครับคู่แรกเป็นการพบกันระหว่างทีมทัพมังกรจากราชบุรีเดินทางมาเยือนทีมขวัญใจฟาร์มกาญจนบุรีนะฮะค้างคาวไฟซึ่งกลับเข้ามาแข่งอีกครั้งหลังจากหายไปนานสำหรับทีมนี้คู่นี้ผมถือว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์สำหรับตัวผู้เล่นทีมเจ้าบ้านขวัญใจฟาร์มก็จะมีตัวเด่นๆหลายตัวนะครับเช่นเจ้าดิวศิริวัฒน์สาขานะมีต้นสมพรใจสิงหนมีตัวทำคู่ใจโหนกสิงหาสมสกุลนะและอีกหลายๆท่านนะครับส่วนทีมมังกรราชบุรีก็มีการเตรียมทีมที่ดีนะครับเตรียมกันมานานผมชอบการทำทีมของทีมนี้มากนะมีทั้งการหาแฟนคลับของทีมการประชาสัมพันธ์ทีมต่างๆนะ เชื่อว่าจะต้องเป็นทีมที่ คว้าแชมป์ได้ไม่ยากในอนาคตส่วนตัวผู้เล่นในปีนี้ก็จะประกอบไปด้วยนะฮะตัวเด่นๆมากมายอาทิเล่สุริยันเป๊ะชาญ ปุ้ยพรชัย และมีตัวเสิร์ฟดาวรุ่งอย่างเจ้าท็อปนะครับ ซึ่งตัวนี้เสิร์ฟหนักมากนะครับในการแข่งขันที่ผ่านมาตามที่ผมได้ติดตามดูนะครับแล้วก็มีเจ้าแมววันนิมิตประเสริฐพองพึ่งพวกนี้นะครับเปรียบเทียบตัวต่อตัวแล้วสูสีกันมากสำหรับ2ทีมนี้อย่างไรก็ดีนะครับเหรียญมันมี2ด้านเสมอนะจริงๆแล้วเวลาปั่นมันก็ล้มออกมาด้านเดียวผมออกให้ฝั่งทัพมังกรจากราชบุรีครับสำหรับคู่นี้ครับคู่ต่อมาเป็นการพบกันระหว่างทีมสุรินทร์กับทีมชลบุรี น้องใหม่สุรินทร์ทีมเจ้าบ้านก็ขนทัพผู้เล่นมามากมายนะส่วนมากก็จะเป็นทีมที่มาจากธีรไทย นะก็จะมีเจ้าเก่งรัชพงศ์นะ มีพิชัยมีมัคคลิน มฤคินพันมกรพวกนี้นะฮะแต่ก็จะมีตัวนักกีฬาที่มาเสริมทีมให้แกร่งขึ้นด้วย คือเจ้าโอ๊ตเรวัตและก็มีตัวทำหลากลีลาอย่างเช่นเจ้าหนึ่งธินกรนะตัวนี้เล่น เวลาเล่นก็ต้องมีเสียงดังนะถ้าไม่มีเสียงก็เล่นไม่ค่อยออกเหมือนกันนะครับ ก็น่าจะทำให้ทีมแข็งแกร่งนะส่วนทีมชลบุรีนะครับก็จะมีผู้เล่นจากราชนาวีเป็นส่วนใหญ่นะครับก็มีสุกรีสอนพิทักษ์นพรัตน์ทุมคำและก็มีตัวเสริมทีมจากถิ่นคลองเตยท่าเรือนะอย่างเจ้าแม็กกฤษณะแล้วก็สองพี่น้องตระกูลแผ่นศิลาท็อปภูริศลักษิตนะแล้วก็มีเจ้าแว่อุบลภูตเวศนะฮะ โดยภาพรวมแล้วน่าจะเป็นทีมจากถิ่นทะเลนะบุกมาแย่งแต้มได้นะครับจากทีมสุรินทร์ผมฟันธงให้ชลบุรีครับคู่นี้ส่วนคู่ที่3เป็นแชมป์เก่าพญาหงส์กรุงเทพธนบุรีเจอกับทีมจากแดนเขาพระวิหารเจ้าเป็ดน้อยศรีสะเกษนะฮะ รองแชมป์ปีที่แล้วสำหรับทีมกรุงเทพธนบุรีหลักๆก็จะมีเจ้าโน้ตภัทรพงษ์ยุพดีเจ้าบังอภิรักษ์มีเจ้าก๊อฟมีตรีพงษ์มีวุฒิชัยแล้วก็มีตัวเสิร์ฟตัวเด่นอีกตัวหนึ่งก็คือเจ้ายาวสิทธิพงษ์คำจันทร์นะครับสำหรับเจ้ายาวเพียงเสิร์ฟก็หนัก เป็นหนักเหมือนกันถ้าเจอกับเจ้าท็อปราชบุรีเมื่อไหร่คู่นี้ก็น่าดูนะครับก็คอยติดตามเวลาเจอกันก็อยากให้ติดตามเชียร์นะครับสำหรับทีมเป็ดน้อยไม่มีตัวเด่นๆเท่าไหร่นะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าทีมนี้ปีที่แล้วก็ได้รองแชมป์มาผมชอบการทำทีมนะมีวินัยดีสำหรับตัวนักกีฬานะไม่ว่าจะเป็นแข่งขันระดับไหนๆถ้วยงานไหนก็ไม่เคยกลัวใครสำหรับทีมเจ้าเป็ดน้อยศรีสะเกษนะครับสำหรับคู่นี้ผมฟันธงให้เจ้าบ้านนะครับกรุงเทพธนบุรีเป็นฝ่ายชนะครับ ครับคู่ต่อมาก็เป็นการไปเยือนถิ่นไดโนเสาร์ของทีมหมูป่าเขี้ยวตันนครปฐมนะครับ ทีมเจ้าบ้านกาฬสินธุ์ก็มีนักเตะตัวดีๆไว้ต้อนรับอย่างเจ้าม่อนเจ้าตุ๋งเจ้าไฝล้วนแต่เสิร์ฟหนักๆกันทั้งนั้นนะครับในกระบวนการเพลงเสิร์ฟนะและก็มีตัวทำอย่างสุภชัยมณีนาฏมีเจ้าแฮกรณรงค์เจนชัยภูมิ มีเจ้าบ๊อบบี้เป็นตัวยกให้นะแล้วก็มีนักเตะต่างชาติส่วนทีมเยือนนครปฐมก็จะมีเจ้าเป๊กปืนโตเจ้าบีอนุวัฒน์พร้อมด้วยตัวเก๋าก็โคตรอย่างประเวศแซ่จังหรือประเภทอินทาในปัจจุบันนะคอยคุมทีมอยู่และมีนักเตะต่างชาติร่วมอยู่ด้วยหลายตัวอาจจะเป็นครั้งแรกที่เห็นนักเตะต่างชาติดวลกันในนามของทีมประเทศไทยนะสำหรับคู่นี้เปรียบเทียบตัวนักเตะแล้วผมออกให้ฝ่ายเจ้าบ้านนะคิดว่าเพลงเสิร์ฟน่าจะดีนะสำหรับคู่นี้ฟันธงให้กาฬสินธุ์นะ ครับสำหรับคู่สุดท้าย จะเป็นการพบกันของทีมจากแดนอีสานทั้งคู่นะฮะเป็นทีมจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานี สิงห์อุบลนะซึ่งเปลี่ยนจากไอ้มดแดงในสมัยก่อนยุคแรกๆของไทยลีกนะแล้วก็จะมาพบกับทีมเยือนจากเมืองเจ้าพ่อพญาแลกระเรียนพิฆาตจากชัยภูมิ ทีมเจ้าบ้านซึ่งแทบจะโอนย้ายทีมทั้งหมดมาจากแมวป่าทมิฬซึ่งยุบทีมไป ก็จะมีนักเตะตัวใหม่ๆ และเก่าจากทีมต่างๆ มาเสริมทีมอีกนิดหน่อยครับ แต่ก็พอจะมีดีอยู่บ้างในเรื่องตัวเสิร์ฟนะครับ หลายๆตัวของทีมนี้ แต่ก็ต้องใช้ตัวเสิร์ฟให้เป็นประโยชน์นะครับ ส่วนทีมที่มาเยือนก็จะประกอบไปด้วยดาวเตะอย่างเจ้าหลงอภิศักดิ์โจวิทยา แล้วก็นักเตะตัวเก่าๆของทีมเจ้าพ่อพญาแลนะฮะประกอบทีมกันแล้วก็เชื่อว่าน่าจะบุกมาแย่งแต้มจากอุบลได้นะครับ ผมฟันธงให้ชัยภูมิครับ ครับ ก็ขอให้แฟนๆติดตามชมและเชียร์ทีมรักของตัวเองนะครับ แล้วก็ช่วยๆกันมาทายผลนะเพื่อชิงเงินรางวัลจาก Facebook เสิร์ฟชงฟาดนะครับ ด้วยจิตคารวะขอขอบคุณจากนายใบหม่อนสันติภาพก่อยุทธพบกันครั้งหน้าสวัสดีครับ